ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าไม้แขวนแต่ละแบบแต่ละชนิดใช้ต่างกันยังไง แต่ละแบบมีประโยชน์ยังไง และเราควรใช้ไม้แขวนแบบไหนกับเสื้อผ้าของเรา เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ วันนี้คุณวุ้นจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลเสื้อผ้าที่เราใช้กันทุกบ้านทุกครัวเรือนนั่นคือไม้แขวน ไม้แขวนมีหลายแบบหลายชนิด แต่ละแบบแต่ละชนิดใช้ยังไงมีข้อดีและข้อเสียต่างกันยังไงเรามาชมคลิปนี้กัน ก่อนอื่นเลยคุณวุ้นอยากจะบอกว่าถ้าเกิดแบบทั่วไปนะคะ มันก็จะเป็นไม้แขวนเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพไม้แขวนที่เป็นเหล็กลวดสีต่างๆนะคะ3โหลร้อยหรือโหลละ39 บาท ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ ข้อดีของมันคือมันบางประหยัดเนื้อที่ แต่2มันทำให้เสื้อผ้าของเราเสียทรง เนื่องจากว่ามันเป็นลวดนะคะ ถ้าใส่กับเสื้อยืดจะทำให้ตัวไหล่ตรงนี้มันโป่งออกมาแบบนี้ ในกรณีที่เสื้อยืดเล็กกว่าตัวขอบของไม้แขวน ไม้แขวนจะค้ำเวลาที่ใส่เสื้อมันก็จะมีรอยตรงนี้ขึ้นมานะคะ นี่คือไม้แขวนราคาถูก แต่บอกแล้วว่ามันบาง อยู่ในตู้เสื้อผ้ามันโอเค แต่เสื้อผ้าเสียทรง แขวนนานไม่โอเค เสื้อยืดนะคะเหมาะกับการพับและเก็บมากกว่าการแขวน เพราะเสื้อยืดเนี่ยมันสามารถที่เป็นไปได้ตามทรงไม้แขวน ไม้แขวนเป็นทรงไหนเสื้อออกมาเป็นทรงนั้น ไม้แขวนมีหลายขนาด ไม้แขวนเสื้อผู้ชายจะขนาดใหญ่กว่า ไม้แขวนเสื้อผู้หญิง และไม้แขวนเด็กจะเล็กกว่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องเลือกไม้แขวนให้ขอบไม้แขวนตรงนี้ อยู่ตรงขอบเย็บนี้พอดี เรามาพูดไม้แขวนที่ร้านมัลลิกาแนะนำและขายในแบบแรกเลย อันนี้เป็นแบบถูกนะคะ เนื่องจากว่าไม้แขวนหลากสีที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเรา มันมีหลายสี มันสดชื่นสดใส แต่มันดูไม่สวยงาม คุณวุ้นอยากจะแนะนำให้ใช้ไม้แขวนเป็นสีเดียวกันหมด ขาวคือไม้แขวนขาวทั้งตู้ ไม้แขวนดำคือดำทั้งตู้ ตัวนี้จะเป็นราคาถูกที่สุดนะคะหนึ่งเนี่ยมันบาง มันทำจากพลาสติกก็จริง มันบางนะคะ มีตัวเกี่ยวสามารถเกี่ยวเสื้อที่เป็นเสื้อสายเดี่ยว หรือว่าเสื้อที่ต้องการการแขวนตรงนี้ได้ อันนี้เป็นไม้แขวนอเนกประสงค์ แล้วก็แขวนตรงนี้ได้ด้วย แขวนด้านบนได้ แขวนข้างสองข้างได้ ไม่แนะนำให้เอาไม้แขวนนี้ใช้กับกางเกงหรือกระโปรงเด็ดขาดนะคะ ห้ามใช้กับกางเกงและกระโปรงเด็ดขาด ถ้าใส่กับกางเกง กางเกงตรงสะโพกมันจะป่องมาแบบนี้ไม่สวยงาม ผ้าเสียทรง กระโปรงก็เช่นเดียวกันป่องตรงนี้เสียทรง ไม้แขวนชนิดนี้ใช้กับเสื้อ นะคะ แขวนกระโปรงที่มีหู แต่ไม่ใช่เอาไปใส่กางเกงกับกระโปรงไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เสื้อผ้าเสียทรง ที่กระเถิบดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นไม้แขวนนี้บ้านเราเรียกว่าไม้แขวนซาร่า ไม้แขวนซาร่านี้ข้อเสียของมันคือมันหนาขึ้นนิดนึง แต่ข้อดีของมันเยอะมาก สังเกตได้ว่าไม้แขวนซาร่าตรงมุมโค้งของมันเนี่ยมนกว่าไม้แขวนราคาถูกนั่นแปลว่ามันจะรักษาทรงเสื้อผ้าไม่ให้ตรงนี้มันมีรอยโป่งขึ้นมาได้ดีกว่านะคะ สวยงาม มีตัวพลาสติกตรงนี้ทำให้เกี่ยวไม่ให้เสื้อหลุดทำการเคลือบอย่างดีไม่ขึ้นลาใดๆทั้งสิ้น ถ้าตราบใดไม่เอามันไปตากฝนและแช่น้ำมันเคลือบมาได้ดีอยู่แล้ว มีโลโก้มัลลิกาเล็กๆนะคะ เพิ่มความน่ารักให้กับไม้แขวนและมีเบอร์โทรด้านหลังสำหรับลูกค้าทุกท่านที่มาแก้ชุดที่ร้าน Mallika Thaidress เราจะแถมไม้แขวนอันนี้ให้กับทุกท่านอยู่แล้ว เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าเสื้อผ้าที่มาแก้มีคุณค่าทางด้านจิตใจ สมควรได้รับการดูแลและเอาใจใส่นะคะ เราแถมไม้แขวนแบบนี้เพื่อดูแลเสื้อผ้าให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เทคนิคการแขวนเสื้อกับตัวนี้นะคะ เอาเสื้อใส่เข้าไป แต่เสื้อบางตัวมีสายในการแขวน ซึ่งคอนเทนต์สายในการแขวนเนี่ยก็จะทำในคลิปถัดไปด้วย เทคนิคการแขวนเสื้อผ้ากับไม้แขวน อันนี้สำหรับเสื้อทั่วไปชุดราตรีเสื้อที่ต้องการไม่ให้ตัวแขนมันโป่ง แต่ถามว่ามันไม่โป่งเลยไหม ขึ้นอยู่กับว่าเราไปใส่กับเสื้อไซส์ไหนด้วย นี่เป็นไซส์มาตรฐานผู้หญิงนะคะ มาถึงไซส์ไม้แขวนมาตรฐานผู้ชาย ผู้ชายใส่สูทไม้แขวนจึงเป็นไม้แขวนสูทโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นไม้แขวนสูทเห็นไหมคะว่ามันจะมนอย่างนี้ เสื้อมันต้องห่อมาด้านหน้า และต้องมีบ่าใหญ่แบบนี้เพื่อค้ำทรงเสื้อผ้า เพราะว่าถ้าเป็นสูทนะคะ ด้านในตรงนี้สูทมาตรฐานเป็นผ้าหางม้า ใส่ไม้แขวนพวกนี้เสื้อจะหัก ใส่แล้วเสื้อมันจะหักแบบนี้เลย หักแหลมไม่ได้นะคะ มันต้องค้ำให้บ่ามันใหญ่ และต้องดามทรงของเสื้อสูทอยู่ตลอดเวลา ถ้าเสื้อสูทไม่ดามทรงไว้ มันจะทำให้เสื้อสูทเสียทรง และการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย มันต้องใช้เทคนิคการรีดและการสตรีมเสื้อผ้า เพื่อให้ผ้าคลายตัวและกลับมาเป็นทรงเดิม ไม้แขวนสูทตรงนี้นอกจากดามสูทเสื้อผ้าแล้ว อาร์มตรงนี้เอาไว้ทำอะไร อาร์มตรงนี้มี2ข้อประโยชน์นะคะ 1เนี่ยใช้เป็นคานที่รับน้ำหนักเสื้อสูท ไม้แขวนนี้ใส่เสื้อสูทได้1ตัว2ตัว มากสุดคือ3ตัวแล้วแต่ความหนาของผ้า อาร์มนี้จะช่วยรับน้ำหนักของอาร์มบ่า และเอากางเกงพาดลงไปบนอาร์มนี้ได้แต่การรักษาเสื้อสูทห้ามเอากางเกงพาดไว้บนนี้ตลอดเวลาไม่ได้มันจะทำให้มีรอยพับที่กางเกงเพราะฉะนั้นไม้แขวนกางเกงแยกออกไปนะคะไม้แขวนสูทแขวนกางเกงได้ชั่วคราวห้ามแขวนไว้นานเพราะเดี๋ยวกางเกงจะเป็นรอยพับเวลาที่ใส่ออกมามันจะมีรอยยับไม่โอเคนะคะความเนี้ยบจะไม่ได้อันนี้คุณวุ้นไม่ปลื้มนะคะเรียบร้อยไปแล้วไม้แขวนของผู้หญิงถามว่าผู้หญิงไม้แขวนซาร่าแขวนเสื้อผู้ชายได้ไหมแขวนได้ไม้แขวนสูทไม่มีอาร์มใส่เสื้อสูทได้แค่1ตัว2ตัวก็คือแล้วแต่น้ำหนักแต่ใส่3ตัวไม่โอเคเพราะว่ามันอาจจะทำให้มันหักได้แต่ร้าน Mallika Thaidress ใช้พลาสติกดีเพราะฉะนั้นรับน้ำหนัก3ตัวไม่มีปัญหาแต่ไม่มีอาร์มเพราะฉะนั้นใส่กางเกงข้างล่างไม่ได้ นะคะเห็นไหมมันจะมีความโค้ง มันจะโค้งเพื่อ รับสูทนะคะหรือ blazer ใช้ได้หมดไม้แขวนเสื้อธรรมดาไปแล้วต่อไปเป็นไม้แขวนของชุดแต่งงานไม้แขวนของชุดแต่งงานจะเป็นแบบนี้มันจะมีร่องนี้ไว้ให้แขวนตัวสายแขวนนะคะวน2ครั้งหรือใส่เข้ามาอย่างนี้ได้เลยไม้แขวนชุดแต่งงานแตกต่างจากไม้แขวนธรรมดาคือมันมีอาร์มข้างล่างอาร์มตรงนี้ใช้รับน้ำหนักเสื้อได้ดีเพราะชุดแต่งงานบางทีมันหนักก็ต้องใช้น้ำหนักตรงนี้มีอาร์มค้ำไว้เพื่อรับน้ำหนักไม้แขวนธรรมดาไม่มีก็ได้ไม่มีปัญหา นะคะสำหรับตัวนี้ร้าน Mallika Thaidress แถมให้กับชุดแต่งงานที่มีน้ำหนักหนักอยู่แล้วแถมให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีโลโก้มาริกาถ้าคิดถึงกันมีเบอร์ข้างหลังโทรหากันได้นะคะเรามาถึงไม้แขวนกางเกงนะคะไม้แขวนกางเกงมีหลายคุณภาพหลายคุณภาพร้าน Mallika Thaidress ใช้คุณภาพที่ดีที่สุดไม้แขวนกางเกงก็คือไม้แขวนแล้วก็มีไม้หนีบสองข้างแต่ไม้หนีบของร้านเราเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นยางทำให้เกิดรอยกบทับผ้าได้น้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นห่วงมากกว่านั้นให้ใช้กระดาษครอบไปที่ตัวกระโปรงและเอาไม้หนีบนี้หนีบอีกทีหนึ่งนะคะถ้าไม่อยากให้เป็นรอยเลยใช้กระดาษแข็งเอากระดาษแข็งตัดครอบไปที่ตรงที่เราจะหนีบแล้วเอาไม้แขวนหนีบเสื้อผ้าจะไม่เป็นรอยไม้แขวนตัวนี้ใช้หนีบกางเกงและกระโปรงบอกแล้วนะคะไม้แขวนธรรมดา ไม้แขวนธรรมดาแขวนกระโปรงแบบเอาไปใส่กระโปรงอย่างนี้ไม่ได้มันแขวนได้แต่ที่มีที่แขวนอย่างเดียวถ้ากางเกงกระโปรงไม่มีหูแขวนต้องใช้ไม้แขวนแบบนี้นะคะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวกระโปรงกางเกงจะเป็นรอยซึ่งมันจะทำให้เกิดความไม่สวยงามเมื่อกี้เป็นไม้แขวนกางเกงอย่างเดียว ตอนนี้เป็นไม้แขวนสำหรับเสื้อและกระโปรง มันจะมีร่องตรงนี้บอกแล้วว่าใช้แขวนหูแขวนของเสื้อผ้าม้วน2ครั้งแขวนได้ ใส่เสื้อแขวนได้ ความมนของมันทำให้เสื้อหักน้อยกว่าราคาถูก อันนี้ราคาถูกทำให้เสื้อหัก อันนี้แพงขึ้นมาหน่อย และมีไม้หนีบอยู่ในตัว นั่นหมายความว่ามันสามารถแขวนเสื้อกระโปรงและกางเกงภายในตัวเดียวกัน ถ้าเป็นชุดที่เรารักต้องใส่ถุงคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นเซต อันนี้จะเป็นไม้แขวนที่มีไม้หนีบกระโปรงหรือกางเกงที่อยู่ในตัวเป็นเซตนะคะ มีโลโก้ Mallika Thaidress มีเบอร์คิดถึงกันด้วยนะคะ และไม้แขวนตัวนี้บอกแล้วถ้าไม่อยากทำให้ผ้าเป็นรอย ตัดกระดาษแข็งครอบผ้าไว้และค่อยเอาตัวนี้หนีบ มันถึงทำให้เสื้อผ้าไม่เป็นรอย เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับไม้แขวนแต่ละชนิดแต่ละประเภท ใช้กับเสื้อผ้าแบบไหนวิธีใช้ยังไง เรียบร้อยไปแล้ว ท่านผู้ชมถามว่า ชอบใช้ตะขอแบบเนี้ย แขวนหูกางเกงยีนทำได้ไหมตอบเลยว่าทำได้ค่ะ เพราะว่าหูกางเกงมันไม่ได้เสียทรงยากผ้ามันหนา ก็ดีกว่าเอากางเกงใส่มาแบบนี้เลย มันทำให้สะโพกมันกลางนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แขวนหูกางเกงใช้ได้ค่ะ ถ้าเกิดไม่ใช้พวกนี้หนีบ ก็ใช้แขวนแบบนี้ได้ ถามว่าไม้แขวนที่เป็นลวดซื้อ 20 บาทตามร้านทั่วไปใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ บอกแล้วว่ามันมีข้อดีคือมันบาง มันเล็ก มันสามารถใส่เสื้อผ้าและอัดเข้าไปได้เยอะๆ เพราะว่าไม้แขวนมันบาง ข้อเสียของมันคือมันอ่อนมากเลย มันเบี้ยวง่าย แล้วมันก็จะทำให้เสื้อผ้านี่เสียทรง มันก็จะเป็นทรงนี้ ทรงนี้จะทำให้เสื้อผ้า ถ้าเกิดเสื้อมันใหญ่ไป มันจะมีรอยขึ้นตรงนี้ ถ้าเกิดไม้แขวนใหญ่กว่าเสื้อ อันนี้ไม้แขวนเล็กกว่าเสื้อขึ้นรอยตรงนี้ ไม้แขวนใหญ่กว่าเสื้อขึ้นรอยตรงนี้ การดูแลกางเกงยีนปกติเนี่ยให้ซักน้อยที่สุด การดูแลกางเกงยีนที่ดีก็คือการฟีดกางเกงยีนโดยการเอากางเกงยีนใส่ถุงพลาสติกและเข้าช่องฟิต แบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่นและความสกปรกใช่ไหมคะ ถ้าเราฟีดกางเกงยีน ความเย็นของมันจะยับยั้งการเกิดแบคทีเรีย เป็นผลของการเกิดกลิ่น กางเกงยีนไม่ค่อยให้ซักบ่อยนะคะ เราจะไม่ค่อยซักกางเกงยีนกัน เพราะว่ากางเกงยีนเป็นผ้าฝ้าย มีการย้อมสมัยเนี้ยมันใช้การกัดสีฟอกด้วยนะคะ แล้วก็การสกินตัวหน้าของกางเกงด้วย มันจะใช้เลเซอร์ยิง บางทีก็เป็นรูขาด แต่การซักบ่อยๆ ผ้าย้อมที่เป็นสีผ้าหลักของกางเกงยีนมันจะซีดลง ดูแลด้วยการฟีดเข้าไปที่ตู้เย็นนะคะ แนะนำว่าซื้อตู้เย็นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ถ้าใครมีกางเกงยีนที่ชอบหลายตัว โดยเฉพาะกางเกงยีนตัวละ 6,000 ขึ้นไปถึง 30,000 ให้แพงขนาดไหนสีก็ยังซีดได้นะคะ อันนี้คือเทคนิคการดูแลกางเกงยีนเป็นเกร็ดความรู้ ถ้าท่านผู้ชมอยากปรึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเสื้อผ้าสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนและคนรู้จักของคุณช่วยแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยว่าไม้แขวนเนี่ยมันมีหลายแบบหลายชนิดใช้ยังไงดูแลเสื้อผ้ายังไง คุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram TV Line และ Line @ TikTok Mallika Thaidress เบอร์โทรศัพท์ 062-639-6195 062-639-6195 สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้านี้ได้ด้วย และคุณวุ้นจะฝากลิงก์ Shopee Lazada Amazon ไว้ที่ด้านล่างคลิป รับรองว่าสินค้าจากร้าน Mallika Thaidress เป็นสินค้าที่การันตีคุณภาพและมีการรับประกันสินค้าทุกชิ้น ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงนะคะ ทางร้าน Mallika Thaidress ของเราคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลเสื้อผ้า ก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัว เพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆ ให้กับชีวิตรู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย